พ่อแม่พี่น้องชาวงัวของเฮานะครับ เป็นจั่งใดกันแน่น้อ ซุมื้อนี้อยู่ดีสำบายบ่ครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซุมื้อนี้ เป็นจั่งใดแน่ครับ ลองเอามาแชร์ประสบการณ์กันเบิ่งเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง งัวหลายๆ คันช่วงนี้งัวกำลังเริ่มปรับขึ้น ราคาเริ่มปรับขึ้นเนาะครับเนาะ หญ้าบ้านหมู่เจ้าหลายปานใดนะครับ สำหรับฟาร์มที่เขามีมาตรฐานก็คงสิบ่ต้องเว้าฮอดเนาะครับ เขาก็คงสิมีแปลงหญ้าอย่างขี้ๆ ก็ประมาณ 10 ไร่ มีคอกที่ได้มาตรฐานนะครับ สำหรับชาวเกษตรกร งัวของเฮาผู้ที่กำลังเริ่มเลี้ยง หรือผู้ที่เลี้ยงมาแล้วแบบธรรมชาติก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้านานะครับ หลายคนคันมีที่มีทางก็ปล่อยแปลง แม่นบ่ครับ คันผู้ใดบ่มีที่ก็ขังคอกนะครับ หาหญ้าหาคาให้กินนะครับเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้ วงเวียนชาวเกษตรกรที่ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ผู้ใดมีความสุขแบบใดก็เฮ็ดกันไปเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งของพราวแพรวฟาร์มนะครับ ก็มีปล่อยแปลงหน้าคอก <laughs> ประมาณจักบ่ถึงงานนะครับ ถึงงัวเฮาก็บ่ได้หลายปานนั้นนะครับ ส่วนอีกหม่องหนึ่งอยู่ชัยภูมินี่ที่ค่อนข้างสิหลาย ประมาณ 20 กว่าไร่นะครับ มีงัวอยู่หั่นสามแม่นะครับ ให้พ่อลาวเบิ่ง ก็สิเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิฝ่าฟันวิกฤตของเรื่องราคาตกต่ำนะครับ ของเรื่องทับบ่ค่อยติด แม่นบ่ครับ หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ควรสิศึกษาให้ดีๆ นะครับ คันมีเป็นหยังฟาร์มงัวที่เป็นมาตรฐานที่เขาเฮ็ดฟาร์ม เขาถึงจะต้องมีแพทย์ประจำฟาร์มเนาะครับเนาะ เพื่อสิให้เบิ่งว่างัวแต่ละโตแต่ละนั้นมันเป็นจั่งใดนะครับ คันทับบ่ติด คันเวลาทับแล้วมันบ่ติดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดค่อยสิสามารถเฮ็ดให้มันติดได้ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของคนเลี้ยงงัว เพื่อสิได้ปรับปรุงแก้ไขให้มันเป็นไปได้ตามรอบตามรูปมันนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ ของคนเลี้ยงงัวนะครับ เฮาก็เป็นชาวเลี้ยงงัวคือกันนะครับ ของพราวแพรวฟาร์มนะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนใดนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์จั่งใดนะครับ ก็ลองทักกันเข้ามา ลองกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์กันนะครับ สวัสดีครับ